หมอดูขโมยดวงลูกดวงทำได้จริงไหมคะ วิธีการที่มึงจะไม่ต้องมีปัญหาเรื่องหมอดูขโมยดวงลูกดูนะลูกดวงนะมีวิธีง่ายที่สุดรู้ไหมคืออะไรไม่ต้องไปดู เลิกดูดวง วิธีง่ายมึงแก้ที่ต้นเหตุต้นเหตุคือมึงถ้ามึงเชื่อว่าการขโมยดวงมีจริง ต้นเหตุมันเกิดจากอะไรต้นเหตุมันเกิดจากที่มึงเนี่ยไปดูดวง วิธีการแก้ปัญหาคืออะไรที่จะไม่ให้ใครขโมยดวงมึงมึงไม่ต้องไปดูดวงจบ มันง่ายมากเลยมึงแก้ปัญหาต้นเหตุดิอย่าไปแก้ปลายเหตุ ไม่ใช่มึงเปลี่ยนหมอดู หรือมีวิธีป้องกันไหมว่าจะแก้ยังไงทำให้เขาเนี่ยไม่ขโมยดวงหนู วิธีป้องกันเดียวคือ ไม่มีใครขโมยดวงมึงได้แต่มีคนขโมยสมองมึงได้เนี่ยขณะเนี้ยมึงโดนขโมยสมองเรียบร้อยแล้วสมองมึงเนี่ยไม่อยู่กับมึงเรียบร้อยแล้วขณะนี้มึงโดนขโมยสมองเรียบร้อยแล้วไม่ใช่ขโมยดวงนะขโมยสมองเพราะขณะนี้มึงโง่เต็มที่สมบูรณ์บริบูรณ์ อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกูก็ยังไม่เข้าใจความหมายคำว่าขโมยดวงคืออะไร ไหนมึงตอบกูหน่อยสิเช่น ขโมยดวงเช่นอ่ะอธิบายหนึ่งหน้ากระดาษฟุลสแกปให้กูฟังหน่อย คือมันเหมือนกับโปรยเงินขโมยทองขโมยบ้านขโมยรถ นี่มันดวงขโมยยังไงวะ กูยังไม่เข้าใจถึงทุกวันนี้กูก็ยังงงอยู่เนี่ย ขโมยดวงอะไรเดี๋ยวมึงเจออาจารย์เบียร์เคลียร์ดวงเดี๋ยวก่อนมึงรู้จักป่ะอาจารย์เบียร์เคลียร์ดวงอ่ะพวกมึงรู้จักไหมเคยเจอเปล่า กูว่าบางคนเคยเจอนะอาจารย์เบียร์เคลียร์ดวงเนี่ย เดี๋ยวมึงเจออาจารย์เบียร์เคลียร์ดวง เดี๋ยวมึงเจอ เพ้อเจ้อไปกันใหญ่ หมอดูขโมยดวง คือกูอ่ะกูไม่ด่าหมอดูขโมยดวงไงนะกูด่ามึง กูด่ามึงเพราะอะไรมะเพราะมึงปัญญาอ่อนเชื่อว่าการขโมยดวงมีอยู่จริงมึงโคตรปัญญาอ่อนเลยจริงกูไม่ด่าหมอดูเลยสมควรที่มึงโดน กูไม่ด่าคนทำนะกูบอกให้กูด่าคนโดนกระทำ ใครจะบอกโอ้ยอาจารย์คนนั้นเขาหลอกเงินไปนะซึ่งกูไม่รู้เรื่องนะแต่กูว่าไม่พ้นเพราะมันเป็นกระแสขึ้นมาอย่างนี้ได้แสดงว่าต้องมีเกี่ยวกับเรื่องเงินทองกูรู้ได้เลยสไตล์หมอดูไม่พ้นเรื่องเงินทอง กูรู้ได้เลยว่าโดนหลอก เสียเงินเสียทองแน่นอนกูรับประกันได้ดูสไตล์นี้กูรู้จักดีหมอดู จะชื่อดังไม่ชื่อดังสไตล์เดียวกันหมดถ้ามีปัญหามีปัญหาไม่กี่เรื่อง เออ กูดูทรงได้เลยเรื่องเงินเรื่องทองแน่นอน แล้วปัญหาคืออะไรมึงไปดูดวงกับเขาเขาพูดอะไรมึงก็เชื่อแล้วมึงก็หาว่าเขาหลอกแต่ความเป็นจริงมึงไปโง่ให้เขาหลอก มึงน่ะมันโง่อย่าพูดว่าไม่โง่นะ อย่ามาใช้คำว่าอุ้ยทำไมต้องไปด่าคนอื่นว่าโง่ด้วยเขาแค่ไม่รู้ เขาแค่ไม่รู้คำว่าไม่รู้ของมึงเนี่ยคือโง่ มึงจะไม่รู้ได้ไงว่าหมอดูมันไม่มีจริงในโลกหมอดูมันหลอกลวงไอ้เรื่องศาสตร์ของการทำนายพยากรณ์ทำนายทักมันมีที่ไหนมันมีแต่มึงปัญญาอ่อนเอง มึงมีที่ไหนไปนั่งดูดวงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแก้กรรมและชีวิตมึงจะรวยมันมีที่ไหนที่มึงไปทำนะไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมาก แก้ทุกอย่างที่จะแก้ได้ แล้วมึงบอกว่าชีวิตมึงจะเจริญรุ่งเรืองมึงไปเอามาจากไหน เห็นไหมแล้วมึงจะไม่ให้กูด่าว่าโง่แล้วจะเรียกว่าอะไร ก็โง่ไง กูพูดผิดป่ะ ไม่ผิด เพราะฉะนั้นมึงอย่ามาพูดอย่าไปด่าว่าโง่เขาไม่ได้ตั้งใจเขามีความหลงผิดนั่นแหละโง่ มึงยอมรับซะว่ามึงโง่ถ้ามึงยอมรับได้ว่าไหร่ว่ามึงโง่มึงจะฉลาดขึ้นทันที แต่ถ้ามึงยอมรับตัวเองไม่ได้ว่ามึงโง่มึงจะไม่มีวันฉลาดเลยมึงเชื่อกูเถอะ เพราะฉะนั้นอีเรื่องดวงแดงอะไรเนี่ยไม่ต้องมาคุยกับกูนะมันเพ้อเจ้อทุกคนมีแต่มึงนะโง่ไปหาเขาเขาน่ะฉลาดเอาเงินมึง นั่นมันคืออาชีพเขาในการหลอกมึงในการบอกสอนมึงในการแก้ไขความเห็นในการทำให้มึงเนี่ยมีความเห็นผิด ตามหลักความเชื่อของเขาสุดท้ายมึงก็เดินไปหาเขาเอาเงินไปให้เขาเอาเงินไปจ่ายให้เขาด้วยความเต็มใจ มึงอย่ามาใช้คำว่าโดนหลอก กูบอกให้เลยนะมึงใช้คำว่าโดนหลอกไม่ได้เพราะมึงเต็มใจตั้งแต่ต้นยันจบ มึงเป็นคนควักเงินออกจากกระเป๋าตังค์มึงมึงเป็นคนเอินเงินโอนเงินจากแอปพลิเคชันบัญชีเงินมึง มึงจะไปพูดว่าเขาหลอกมึงไม่ได้เพราะมึงเต็มใจเขาหลอก จากอะไรจากมึงโง่ มึงไปเชื่อได้ยังไงว่าหมอดูคนหนึ่งจะช่วยมึงรวยได้ ถ้าหมอดูมันช่วยมึงรวยได้ทำไมคนในประเทศไม่มีใครรวยกูเห็นรวยอยู่เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ที่เหลือมันจนกันหมดที่เหลือลำบากลำบนกันหมด มึงว่าประชากรประชากรคนในประเทศไทยรวยกับจนอะไรมากกว่ากัน มันจนกระจุกมันรวยกระมันมันจนกระจายมันรวยกระจุก มึงจะเอาจากไหนมารวยกันถ้าหมอดูมันช่วยมึงได้จริงป่านนี้รวยทั้งประเทศหมดแล้ว กูเห็นหมอดูเนี่ยกระจายอยู่ทั่วทุกหัวระแหงกูไม่เคยไปที่ไหนแล้วกูไม่เคยเห็นไม่มีไม่ไม่มีหมอดูกูเห็นหมอดูมีทุกทั่วหัวระแหงแทบจะมีทุกบ้านแทบจะมีทุกซอย มึงเลื่อนฟีด TikTok ไปทางไหนมึงก็เจอการดูดวง นั่น มันจะมีหามีเหวอะไรไม่มีทั้งนั้นมึงมีแต่ความปัญญาอ่อนตัวเองมึงโง่ของมึงเองมึงจะโทษใคร มึงเพ้อเจ้อของมึงเองมึงจะโทษใครมึงจะไปเที่ยวไล่ฟ้องใครได้ในเมื่อมึงเป็นคนเอาเงินไปให้เขาเขาไม่ได้เดินมาหามึงที่บ้านแล้วมาขอเงินมึง เออ เพราะฉะนั้นใครที่มาพูดว่า ขโมยดวงมีจริงไหมมึงปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนแล้ว กลับไปมีสติสัมปชัญญะอยู่ที่ตัวเองกลับไปรู้เนื้อรู้ตัวกลับไปปฏิบัติตามคำสอนพระเจ้า ไปปฏิบัติตามหลักสัจจะความจริงไปแก้ไขสันดานตัวเอง ยอมรับตามความเป็นจริงแล้วแก้ไขตัวเองพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้ได้ยอมรับตามความเป็นจริงว่ามึงมันไม่มีความสามารถมึงมันไม่มีความฉลาดเมื่อมึงยอมรับว่ามึงไม่มีความฉลาดมึงไม่มีความสามารถมึงไม่มีความโง่อยู่ มึงต้องแก้ไขด้วยอะไรพัฒนาศักยภาพตัวเองทำให้ตัวเองมีสติสัมปชัญญะทำให้ตัวเองมีความรู้ความสามารถ แล้วตัวเองจะสามารถพัฒนาขีดความสามารถของตัวเองให้พัฒนายิ่งขึ้นไปได้จากเดิมมึงจนมึงจะกลายเป็นรวยได้เพราะอะไรเพราะมึงพัฒนาตัวเอง คนที่ใช้ชีวิตย่ำอยู่กับที่ไม่มีวันเจริญแต่คนที่มีการขยับเคลื่อนย้ายตัวเองอยู่ตลอดเวลาทั้งศักยภาพทั้งปัญญาทั้งการกระทำล้วนแล้วแต่เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้มึงเนี่ยประสบความสำเร็จทั้งสิ้น กูถามว่าถ้ามึงมีจิตคิดอยู่อย่างเดียวว่าเออพอใจในงานนี้แล้วมึงจะรวยไหมไม่มีทางรวย มึงจำไว้คนที่รวยเพราะเขามีความคิดว่าเขาต้องไม่พอแค่นี้เขาต้องไม่หยุดอยู่แค่นี้เขาต้องไม่ฉลาดแค่นี้เขาต้องไม่มีความสามารถแค่นี้เขาต้องฉลาดมากกว่านี้เขาต้องมีความสามารถมากกว่านี้เขาต้องมีรายได้มากกว่านี้ แล้วเขาไปสร้างเหตุปัจจัยเพื่อเป็นไปตามความพอใจที่เขาวางแผนไว้แล้วเขาจึงประสบความสำเร็จจากการวางแผนนั้น ไม่ใช่มึงไปนั่งดูดวงว่าเมื่อไหร่จะรวยอีพวกเนี่ยไม่มีวันรวยกูจะบอกให้ เออเมื่อไหร่จะถูกหวยอีพวกเนี่ยไม่มีวันจะถูกหวย เมื่อไหร่จะประสบความสำเร็จอีพวกเนี่ยไม่มีวันประสบความสำเร็จ เพราะมึงถามแต่คำว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่แต่มึงไม่ลงมือกระทำเลยแม้แต่วันเดียว มึงไม่เคยคิดจะลงมือกระทำเลยแม้แต่ครั้งเดียวมึงมีแต่อ้อนวอนขอร้องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานั่งอ้อนวอนขอร้องรอคอยดวงชะตารอคอยเทพเทวามาบันดาลรอคอยวาสนา รอคอยประสบความสำเร็จรอคอยจากการไปสวดมนต์ไหว้พระ บูชาเทพเทวานั่งสมาธิแล้วมึงบอกว่าเดี๋ยววันหนึ่งจะรวยมึงโง่ ถ้ามึงทำแบบนี้มึงโง่ ฉลาดก็ได้แล้วเลิกโง่กันสักที มึงจะได้มีสติสัมปชัญญะ ใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันขณะได้อย่างมีความดี ได้อย่างมีความสุขได้อย่างมีความเจริญได้อย่างมีความเบาสบายใจไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจไม่ต้องกังวะกังวล ไม่ต้องลำบากลำบน ว่ามึงจะต้องไปหาหมอดูเพื่อดูฤกษ์ดูยามว่ามึงจะต้องไปหาหมอดูเพื่อทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแก้ไขดวงชะตา มึงจะไม่ต้องกังวลเรื่องพวกนี้ต่อไปเลยมึงจะมีชีวิตที่มีความสุขในปัจจุบันไม่ต้องไปกังวะกังวลกับอะไรเรื่องนี้อีกต่อไป ชีวิตมึงจะสบายมึงจะมีความสุขมากจะมีความทุกข์น้อย เชื่อกูสิกูทำมาแล้ว และกูพาอีกหลายหลายคนทำกันมาแล้วแล้วแต่ละคนแต่ละคนบอกชีวิตง่ายขึ้นมันเหลืออยู่แค่อย่างเดียว เรื่องของสภาวะธรรมเรื่องของการทิ้งอัตตาตัวตนนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวกูสอนทีหลัง แต่อันดับแรกที่กูต้องสอนมึงคืออะไรสอนให้มึงเลิกโง่ สอนให้มึงเลิกมีความเห็นผิดสอนให้มึงเลิกเชื่อในเดรัจฉานวิชา ร่างทรงหมอดูฮวงจุ้ย สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาพิธีกรรมพ่นน้ำหมากพ่นน้ำมนต์เลิกเชื่อเรื่องพวกนี้กูกำลังสอนมึงแก้เรื่องพวกนี้ก่อนเมื่อมึงแก้เรื่องพวกนี้ได้กูจะสอนให้มึงยิ่งขึ้นไปตามลำดับ เปรียบอุปมาอุปไมยเหมือนม้าอาชาในเมื่อม้าอาชาไนยได้มา บุรุษเลี้ยงม้าเลี้ยงม้าอาชาในเมื่อได้ม้าอาชาในมาเริ่มจากการฝึกให้วางบังเหียนได้ก่อน เมื่อวางบังเหียนได้แล้วจึงสามารถฝึกให้มันยิ่งขึ้นไปเพราะม้ามันจะพยศสันดานมันมันจะพยศ สอนอย่างนี้เสร็จแล้วก็จะมีอาการพยศสอนจนเกิดความเคยชินอาการพยศก็หมดไปก็สอนให้ยิ่งขึ้นไปอีกเมื่อไปเจอให้ยิ่งขึ้นอีกเริ่มอะไรเริ่มเอาไปลากรถลากเกวียนก็มีอาการพยศในการทำสิ่งนั้น วิธีการก็ฝึกจนกว่ามันจะเลิกพยศเมื่อเลิกพยศแล้วก็สอนลำดับยิ่งขึ้นไปอีกพวกมึงตอนนี้กำลังพยศอยู่พยศต่อใครพยศต่อหลักคำสอนพระพุทธเจ้าพยศต่อหลักสัจจะความจริงของโลก พยศต่ออริยสัจสี่ที่เป็นความจริงที่รู้แจ้งเห็นจริงตามหลักคำสอนพระศาสดาของพระพุทธเจ้า พวกมึงเนี่ยมันกำลังพยศอยู่กูจึงต้องบอกอะไรกูจึงต้องแก้พยศมึงด้วยการแก้ไขความเห็นผิด ที่มึงกำลังมีความเห็นผิดในโลกว่าหมอดูร่างทรงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาหมอดูฮวงจุ้ยประตูหน้าต่างทิศทางเทพเทวาวันเดือนปีคืนเลิกหามยามทีว่ามันมีผลต่อชีวิตมึงซึ่งความเป็นจริงมันไม่มีผลเลย นี่กูกำลังแก้ไขให้มึง นี่เรียกว่าอาการของการแก้พยศ เมื่อมึงเลิกมีความเห็นผิดเรื่องนี้ได้กูจะสอนให้มึงยิ่งขึ้นไปอีก ยิ่งขึ้นไปตามอินทรีย์บารมีของมึงเองเดี๋ยวกูจะสอนเองมึงไม่ต้องมาสารแหน เออกูสอนมานักต่อนักแล้วกูสอนมามากต่อมากแล้ว กูสอนจากการแก้พยศแล้วดึงมึงมามาให้กูสอนใกล้ๆมาให้กูเอากระดานเอากระโถนตีกระบาลใกล้ๆนี่วิธีการสอนตามลำดับของพระพุทธเจ้ากูใช้วิธีการเดียวกันกับพระพุทธเจ้าในการสอน กูให้มึงสอนไม่ใช่กูกวาดไปทั่วไปหมดโดยที่ไม่มีสติสัมปชัญญะในการสอนกูไม่แก้ไขความเห็นผิดมึงกูไม่แก้ไขความโง่มึงมึงจะมีความฉลาดในการเรียนรู้ได้ยังไงอ่ะกูถาม คนโง่ไม่ตั้งใจเรียนมึงว่ามันจะเรียนหนังสือรู้เรื่องไหม ให้ตายก็ไม่มีวันเรียนหนังสือรู้เรื่องเพราะอะไรก็มันโง่มันไม่ตั้งใจเรียน แต่ในเมื่อวันหนึ่งมันรู้แล้วว่าตัวมันเองโง่มันจะเริ่มพัฒนาตัวเองและเริ่มตั้งใจเรียนมึงว่าจะฉลาดนะวันหนึ่งมันจะฉลาดเพราะอะไรมันเปลี่ยนสันดานตัวเองได้แล้วนั่นแหละฝึกได้แล้ว มึงยังโง่อยู่กูจะฝึกยังไงมึงต้องเลิกโง่ก่อนกูถึงฝึกมึงได้ เลิกโง่เมื่อไหร่กูฝึกมึงได้เมื่อนั้นเลิกโง่ไม่ได้ทนอยู่ในนี้แหละต่อไปมึงทนกูนั่งด่าแบบนี้ทุกวันต่อไป เวลาจะติชาวบ้านพระพุทธเจ้าไม่เคยติใครด้วยอาการจำไว้นะ พระพุทธเจ้าไปหาพระสูตรอ่านพระพุทธเจ้าไม่เคยติใครด้วยวาจา ว่าเขาเนี่ยสอนธรรมะแบบนี้ไม่ควรสอนวาจาแบบนี้ไม่ควรพูดในการสอนธรรมพระเจ้าไม่เคยติใคร ในเรื่องนี้เลยเพราะมันแล้วแต่อนุสัยคือความเคยชินของการสอนธรรมแต่ละคน แต่พระพุทธเจ้าติอะไรติคนที่กล่าวคำกล่าวตู่คำพระศาสดาด้วยคำไม่จริงพระองค์เรียกว่าโมฆะบุรุษ คู่ควรไม่คู่ควรต่อธรรมวินัยนี้เพราะอะไรกล่าวตู่สอนผิด พระพุทธเจ้าตำหนิคนประเภทนี้ เออ แยกแยะนะเออ เพราะฉะนั้นลักษณะอาการต่อให้จะโวยวายผงผางแค่ไหนก็ไม่ได้ผิดต่อการสอนธรรม ไม่มีผิด ผิดไม่ได้จะผิดได้ยังไงแล้วกูไม่ผิดด้วย มันเป็นแค่อากัปกิริยาอาการมึงจะเอาอาการมาเป็นประเด็นไงต่อให้อาการเขาจะเลวทรามต่ำช้าแค่ไหนแต่ถ้าสิ่งที่เขาพูดถูกต้องนั่นก็เรียกว่าถูก เพราะสัจจะความจริงคือคำสอนไม่ใช่ลักษณะของการกระทำทางกาย ถ้าการกระทำทางกายกูไม่ผิดศีลห้ากูทำถูกหมด ถูกหมดใครก็เถียงกูไม่ได้เพราะกูไม่ได้ทำผิดศีลห้า พระพุทธเจ้าเนี่ยตำหนิ พระสมัยพุทธกาลเนี่ยเรื่องของวาจารู้ไหมตำหนิเรื่องอะไร ไม่ได้ตำหนิเรื่องคำหยาบนะตำหนิเรื่องอะไรรู้ไหมการพูดสิ่งที่ไม่จริง การพูดเอาอกเอาใจฆราวาสญาติโยม การพูดเพื่อขอลาภสักการะชื่อเสียงเยินยอสรรเสริญ การพูดที่มีเจตจำนงเพื่ออยากได้ทรัพย์ นี่พระพุทธเจ้าตำหนิแบบนี้ ไม่ได้ตำหนิว่าเอ้ยพูดจาหยาบคายห้ามสอนทำไม่มี พระพุทธเจ้าสอนแค่ให้สำรวมสัมมาวาจา ทุกวันนี้กูยังไม่เห็นเลยว่าคำว่ามึงกับกูเป็นคำหยาบยังไงกูก็ยังไม่เห็น และที่กูตลกที่สุดรู้ไหมคืออะไรพวกมึงก็โดนด่าด้วยนะไม่ใช่กูโดนด่าคนเดียวพวกมึงก็โดนด้วย เขาบอกว่ากูเนี่ยสอนธรรมะหยาบช้า ก็จะเข้ากันได้ดีกับคนหยาบช้า พวกมึงก็หยาบช้าเพราะเขาบอกว่ากูหยาบช้าซึ่งกูไม่ได้คิดว่าตัวกูหยาบช้านะแต่เขามองเองตัดสินตัวกูเองว่ากูเนี่ยเป็นคนหยาบช้าเคยมาเจอกูตัวเป็นๆไหมไม่เคยเจอกู เคยคุยกับกูไหมไม่เคยคุยกับกูเคยมาได้ยินได้ฟังกูจริงๆจังๆโดยการมานั่งคุยกันเลยไหมไม่เคยแต่เวลาเขาด่าเขาด่ากูเนี่ยเขาบอกว่า ทาสย่อมเข้ากันคือยกพระสูตรมาตีชาวบ้านอ่ะ ทาสย่อมเข้ากันได้ดีโดยความเป็นทาสนั่นหมายว่าคนพาล ก็จะคบกันได้จะเข้ากันได้ดีกับคนพาล บัณฑิตก็จะคบกันได้ดีกันกับบัณฑิตเขากำลังด่าพวกมึงว่ากูเนี่ยเป็นคนพาลเพราะสอนธรรมะแบบพาลๆพวกมึงเนี่ยก็มาฟังธรรมจากคนพาลพูดพวกมึงก็คนพาล แสดงว่าเขาก็ด่าพวกมึงด้วยพวกมึงก็โดนด้วย อ่าโดนกันทั่วหน้า ใครจะรับก็รับนะกูไม่รับ เพราะกูไม่ใช่คนพาลกูคือบัณฑิต พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนคนพาล บัณฑิตด้วยลักษณะอาการพระองค์ทรงสอนคนบัณฑิตคนพาลด้วยลักษณะภายในใจ ไม่เคยบอกภายนอกบอกแต่ภายใน ไม่เกี่ยวเออ เพราะฉะนั้นแค่นี้บอกว่าสอนธรรมะตำหนิติติงธรรมะชาวบ้านแต่ตัวเองยังพิจารณาตามธรรมไม่แยบคายโอ้ใช้ไม่ได้ แล้วสิ่งที่อาจารย์ด่าจะไม่ด่าเพ้อเจ้อไร้สาระอาจารย์ด่าทุกอย่างด้วยปัญญาด่าทุกอย่างด้วยเหตุด้วยผล ไม่มีอะไรด่าแล้วรังเกียจเดียดฉัน การด่านั้นล้วนแล้วแต่ด่าด้วยหลักเหตุหลักผลหลักเกณฑ์ทั้งนั้น ไม่มีอะไร ที่ด่าแล้ว เอาอัตตาตัวตนกิเลสตัณหาตัวเองมาเป็นที่ตั้งด่าเพื่อเอาสะใจด่าเพื่อเอามัน แล้วแต่ละคนที่ชอบพูดว่าอาจารย์ด่าเอามันกูไม่ได้ด่าเอามัน ถ้าด่าเอามันกูต้องด่าไปเต้นไปมันกูไม่ได้ด่าเอามัน ถ้าด่าเอามันกูต้องด่าไปเต้นไป กูต้องด่าไปร้องเพลงไปสนุกไป แต่กูนั่งพับเพียบเรียบร้อยเฉยๆมึงจะบอกว่ากูด่าเอามันไม่ได้ นี่กูนั่งเรียบร้อยเลยพับเพียบด้วยนะ ประดุจผ้าพับไว้ถ้าเป็นผู้หญิงเรียกว่ากุลสตรีไทย มึงรู้จักไหมกุลสตรีไทย นั่งพับเพียบเรียบร้อยแน่ แต่กูเป็นผู้ชายไงเลยเป็นกุลสตรีไทยไม่ได้ แล้วมีบางคนมาด่ากูนะด่าเอาคอนเทนต์ด่าเอายอดไลค์ด่าเอายอดแชร์ กูไม่เคยอยากได้กูบอกเลย กูไม่เคยอยากได้ยอดไลค์ยอดแชร์ กูอยากแค่ให้คนได้ยินได้ฟังธรรม ยอดไลค์ยอดแชร์ไม่ได้มีประเด็นอะไรกับกูเลยกูอยากให้คนได้ยินได้ฟังมากๆแค่นั้น เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าทุกวันนี้กูยังทำคอนเทนต์อยู่คิดใหม่นะ เออทุกวันนี้กูแทบจะไม่สอนธรรมแล้วกูแทบจะเป็นอะไรอ่ะคณะตลกคณะหนึ่งแล้วเนี่ย แต่เป็นคณะตลกที่พอสอนธรรมะได้บ้างเนี่ยทุกวันเนี้ยกูจะเป็นแบบนี้แล้ว เป็นตลกที่สอนธรรมพอได้บ้างเนี่ย มีคนหนึ่งเขามาบอกกูลูกศิษย์นี่แหละ อยากมาหากูประจำอ่ะนะ บอกว่าชื่ออะไรวะนักกัน น่าใช่นะกัน มาบอกกูว่าลูกสาวเขาดูกูเมื่อก่อนเขาก็ลูกสาวเขาไม่ค่อยดูกูแต่หลังแต่หลังมาเริ่มดู แล้วเขาบอกว่าเออเนี่ยอาจารย์แม่เนี่ย อาจารย์ของแม่เดี๋ยวจะอาจารย์แม่เดี๋ยวจะหาว่ากูเป็นอาจารย์แม่อีกอาจารย์ของแม่เนี่ย เป็นตลกใช่ไหมแต่เป็นตลกที่พอจะสอนธรรมะได้บ้าง นี่ มึงดูเขาพูดเป็นตลกที่พอสอนธรรมะได้บ้างมึงดูเขาพูด ตลกดีนะบางคนเนี่ยกูฮาที่สุดคืออะไรรู้ไหม เกลียดกูมากห้ามแม่ดูห้ามคนนู้นดูห้ามพ่อแม่ดูห้ามดูนะเยียอาจารย์คนตื่นธรรมสมัยกูยังไม่มีชื่อเสียง ห้ามดูโดยเด็ดขาด พอเวลากูเริ่มมีชื่อเสียงเริ่มออกรายการเริ่มออก YouTube เริ่มออกรายการอุ้ยอาจารย์เนี่ยแม่พ่ออาจารย์ของพ่อของแม่นี่ดังแล้วนะ อ้าวฟังด้วยเหรอฟังเดี๋ยวนี้ฟังแล้วเนี่ยเนี่ยคนส่งมาแชร์มาก็เลยฟังดูเอ้ยลองฟังดูมีเหตุผลนะฮะ ต้องรอกูมีชื่อเสียงก่อนแล้วค่อยฟัง ไม่มีโปรไฟล์ไงโปรไฟล์กูไม่ดีไง ไม่มีโปรไฟล์ไม่มีชื่อเสียงก็ยังไม่ฟังพอเวลากูเริ่มมีโปรไฟล์เริ่มมีชื่อเสียงเริ่มออกรายการนั้นรายการนี้เริ่มมีการการันตีเริ่มมีรายการการันตีความดังเริ่มฟัง เห็นไหม นี่สันดานคน มึงไปดูได้เลยหลายคนหลายคนฟังกูเพราะกูดังก่อนหน้านี้จะตามด่ากูตามจิกกูตามถึงกู โอ้ยด่าป้องกันไม่ใครฟังสักพักเริ่มมีชื่อเสียง อ่าเริ่มฟังฟังบ้างเริ่มไปคุยกับคนนั้นเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะ เดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนี่ พวกมึงต้องเจอนี่ อ่าแอนตาซินไม่จ่ายกูก็ไม่จ่ายอ่ามึงอยากได้ไปฟ้องกระโถนเอาเอง นี่ตีเขาให้ผัวก็ให้ทีหนึ่ง สันดาน ธรรมะพูดเหมือนกันตั้งแต่ต้นยันจบมึงไม่คิดจะฟังแต่พอเวลามีชื่อเสียงปุ๊บอยากจะฟัง มึงไม่ได้สนใจเนื้อหาธรรมเลยมึงสนใจตัวกูเลยว่าตัวกูเนี่ยดัง แทนที่มึงจะสนใจความดังของตัวกูมึงไปสนใจธรรมะที่กูสอนแสดงว่าไม่ได้สนใจเนื้อหาที่กูสอนเลยสนใจที่ตัวบุคคลเนี่ยสันดานคนสนใจที่ตัวบุคคลมึงเห็นไหม ที่กูพูดเนี่ยผิดไหมที่พระพุทธเจ้าพูดสอนไว้เนี่ยผิดไหม ว่าคนที่ฟังธรรมะพระพุทธเจ้าไม่รู้เรื่องเพราะอะไรเพราะมัวแต่สนใจที่ตัวผู้พูดแต่ไม่สนใจเนื้อหาที่ผู้พูดกำลังแสดงธรรม เห็นไหม โดนไหมเป๊ะเลยกูจะบอกให้พระพุทธเจ้าสอนอะไรไม่มีผิดสักอย่าง ไม่มีผิดสักอย่างเดียว สอนถูกตกต้องหมดทุกเรื่อง นี่แหละ สนใจที่ตัวผู้พูดไงถ้าผู้พูดไม่ดังกูไม่ฟัง ผู้พูดดังกูรีบฟังเลยนี่ มหัศจรรย์มาก ทำไมอาจารย์ถึงคิดว่าพระพุทธเจ้ามีจริงคะ กูไม่ได้คิดกูศึกษา กูศึกษาตามหลักคำสอนแล้วกูเห็นว่าคำสอนนี้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตกูกูจึงเชื่อพระพุทธเจ้ามีจริง เข้าใจยัง เออ กูศึกษาแล้วกูปฏิบัติตาม กูจึงรู้เห็นตามความเป็นจริงในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้การที่มึงจะรู้ทฤษฎีของโทมัสอันวาเอดิสันที่ผลิตหลอดไฟ มึงรู้ได้ไงว่าเขามีจริง เขาผลิตหลอดไฟมาให้มึงใช้เนี่ย เขาเป็นคนมีทฤษฎีผลิตหลอดไฟมาเนี่ย มึงรู้ไหมว่าเขามีจริงมึงเชื่อไหมว่าเขามีจริงหรือมึงไม่เชื่อ ว่าเขาเป็นคนที่คิดค้นทฤษฎี ผลิตหลอดไฟขึ้นมาให้มึงใช้ หรือมึงต้องรอเคยเจอเขาก่อนถ้าไม่เคยเจอคือเท่ากับไม่มีหรือยังไง กลัวความสูงมากเป็นการปรุงแต่งไหมครับแล้วต้องแก้ยังไงเดือดร้อนมากเครื่องบิน ก็ไม่กล้าขึ้นใช่มันเป็นการปรุงแต่งอยู่แล้วอันนี้เรียกว่าอาการแพนิคมันกลัวไปหมดทุกอย่างกลัวตายไงเขาเรียกอาการกลัวตายก็ฝึกพิจารณายอมรับตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมทุกอย่างเดินสู่ความทุกข์ทุกอย่างเดินสู่ความตาย ถ้าเราสามารถพิจารณารู้เห็นตามความเป็นจริงได้ก็พ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้ ขอคัดค้านให้กฎของศาสนามาใช้ร่วมกับกฎบ้านเมืองทำไมช่วง วันสำคัญทางศาสนาต้องมาเบียดเบียนคนอื่นโดยการห้ามขายสุรา ฝากถึงผู้ใหญ่ของบ้านเมืองให้คิดผ่านอาจารย์เบียร์ครับ ไม่มีอ่ะนะกูไม่รู้อ่ะ มันอยากจะทำอะไรก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกูไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาด้วยมึงก็ห้ามมึงไปห้ามกันเองอย่ามาอ้างศาสนาพุทธศาสนาพุทธไม่เคยห้ามใคร มึงจะไปดื่มสุราการพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เคยห้ามมึงจะไม่ดื่มสุราก็เป็นเรื่องดีแก่ตัวมึงเองพระพุทธเจ้าเป็นแต่เพียงผู้ชี้ทาง เพราะฉะนั้นไม่เคยบังคับใครอันนั้นมันไปบังคับกันเองไม่เกี่ยวกับหลักศาสนาพุทธมึงอย่าเอาศาสนาพุทธไปเกี่ยวข้อง นั่นมึงไปแต่งกันเองมึงไปคิดกันเองพุทธเจ้าไม่ไม่เคยห้ามใครไม่เคยสั่งห้ามว่าถึงวันสำคัญทางศาสนาต้องงดการดื่มสุราห้ามขายสุราไม่เกี่ยว มึงอยากจะขายก็ขายไปรับผลจากการกระทำของตัวมึงเอง ไม่เกี่ยวกับศาสนาพุทธ หนูฝันถึงนูงูจงอางโบราณบอกว่าฝันแบบนี้จะมีคู่จริงไหมคะมึงฝันมากี่ครั้งแล้ว นับไม่ถ้วนมีหรือยัง ยังไม่มีเออไม่มีต่อไปถ้ามึงยังยังมึงยังเชื่อว่าฝันเห็นงูแล้วมีเนื้อคู่ชาตินี้ทั้งชาติมึงไม่มีวันมีเนื้อคู่กูจะบอกให้ โสดไปยันตาย ไปหาผัวเป็นไปหางูเป็นผัวง่ายสุดกูว่า ถ้ามึงจะหมกมุ่นอยู่กับงูขนาดนี้นะไปหางูมาเป็นผัว เมื่อก่อนมันจะมีหนังเรื่องนึงเรียกว่างูเกงกองอะนะที่มีผัวเป็นงูอะนั่นน่ะ มึงไปดูเรื่องนั้นนะไปดูเยอะๆหมกมุ่นอยู่กับงู วันมันไม่ทำหาอะไรตามหาแต่งู อยู่แต่กับงู นั่นแหละ อาการเดียวกันมึงไปพิมพ์นะกูว่าน่ายังมีอยู่แหละใน YouTube น่าจะมีงูเกงกอง แล้วมึงลองดูนั่นน่ะหมกมุ่นแต่งู นั่นน่ะอีกหน่อยได้ผัวเป็นงู พอกัน ไปอยู่ด้วยกัน ตอนบวชเนนเคยฝึกนั่งสมาธิกำหนดจิตให้เห็นลูกแก้วใสๆพอประมาณสองวิเป็นความรู้สึกที่สบายมากเรียกว่าอะไรคะเรียกว่าปรุงแต่งจ้า มึงอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่ไปอยู่กับสมัยมึงเนนตอนนี้มึงอายุเท่าไหร่ตอนมึงบวชเนนอายุเท่าไหร่ อดีตมึงทำได้ปัจจุบันมึงทำได้หรือเปล่ามึงอย่าเอาของเก่ามาอวดกู มึงอย่าเอาของเก่ามาถามเอาของปัจจุบันมาพูด ปัจจุบันมึงทำสมาธิได้ไหมไอการมองแก้วใสๆของมึงสองนาทีปัจจุบันมีความสงบแล้วมีความปลาบปลื้มปิติยินดีมีความซาบซ่านในใจแบบนี้อยู่หรือเปล่า ไม่มีไม่มีมึงจะเอาอดีตมาอวดกูทำไม มีประโยชน์หาอะไรเอาอดีตมาอวด จะมาถามหาทำหาแล้วเป็นสภาวะอะไรมึงถามสภาวะปัจจุบันนี่มึงต้องแก้ไขปัญหาสภาวะปัจจุบันไม่ใช่ไปแก้ไขปัญหาในอดีตไม่ใช่ไปถามถึงอดีตถามถึงปัจจุบันนี่